เปิดแอปเข้ามานะคะเราไปเลือกเลยว่าเราจะโพสช่องทางไหนเพื่อนๆไปเรียกที่แถวบนนะไปดูที่โซเชียลมีเดียนะเห็นไหมอันแรกมันเป็นสำหรับคุณเห็นไหมแถวบนเพื่อนๆไปดูแถวบนก่อน ไม่ต้องไปดูอะไรทั้งนั้นดูแถวบนเลยที่เป็นสีม่วงนะคะนี่เลยค่ะให้ไปดูที่แถวบนเลือกที่โซเชียลมีเดียนะคะเห็นไหมเรามันจะมีตั้งแต่แถวแรกเลยโพสที่ไหน IG Instagram โพส Facebook เรื่องราวเห็นไหมโค้ชจะเลื่อนให้ดูว่าเราสามารถเลือกแพลตฟอร์มนะคะที่เราจะให้เขารูปเนี้ยเราจะไปนำเสนอที่ไหนโอเคไหมเลือกเอาเลยเราทำปกได้นะคะวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปเลือก ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะมาที่1ต่อ1กันแล้วกันง่ายๆนะสำหรับโพส IG หรือ Facebook ละกันหรือจะบนโพส Facebook ก็ได้นะคะเข้าไปที่ Facebook เลยนะอันที่2เห็นไหมตัว F โพส Facebook มันจะพูดลิ้นพันกันเนอะ <laughs> เอาเข้าไปเลยทีนี้ที่โค้ชนาบอกว่าเอ้ยมันสั้นง่ายสบายรวยยังไงวะเอ้ยมันแต่งรูปมันจะง่ายขนาดนั้นทุกคนคะ เห็นไหมพอเราเลือก Facebook เราเลื่อนดูค่ะที่รักเลื่อนดูเราจะเอาแพลตฟอร์มไหนนะ พยายามเลือกไอ้ที่เขาบอกว่าฟรีเห็นไหมฮะฟรีฟรีเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยอยู่ที่มุมล่างของรูปนั้นๆนะฟรีฟรีฟรีเห็นไหมถ้าอันไหนไม่มีเขียนบอกว่าฟรีก็อย่าเพิ่งไปใช้ของเขาโอเคป่ะก็คือเสียเงินนั่นเอง <laughs> ไม่ฟรีก็เสียเงินมีอยู่2อย่างเห็นไหม นี่คือเราเลือกมาที่ Facebook นะคะเห็นไหมบางอันก็ไม่มีฟรี ก็ไม่ต้องเอาโอเคป่ะ อย่างเช่นวันนี้เราจะโพสต์ภาพคำคมอ่ะสวัสดีน้องสียานะคะวันนี้มาเรียนแต่งภาพกันนะคะ สมมุติเราเลือกเอาเลยเราจะเอาอะไรเราถูกใจอันไหนอ่ะไม่หาแล้วนะ สุ่มเอาแล้วนะ <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเหมือนสอบอะไรเลยไหมเอานี้ละกันอะไรนะเอสเปรสโซ่อะไรเนี่ยนะคะมันมีคำว่าฟรีนะคะกดเข้าไปเลยกดที่ภาพเลยค่ะไม่ต้องเล็งมากนะแต่กดที่ภาพไปเลยเลือกเอาที่เขาบอกว่าฟรีนะคะไม่ฟรีไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเรามือใหม่เสียตังค์ทำไมนี่ <laughs> ใช้ของฟรีไปก่อน โอเคค่ะ นี่ค่ะมันจะง่ายยังไงพี่อ่ะดูต่อไปที่รักค่ะตอนนี้ภาพมันยังไม่มีอะไรเลยแล้วเราเอามือของเราเนี่ยนะหรือปากกาของเราหรืออุปกรณ์ของเราจิ้มไปที่ภาพเลยค่ะ จิ้มไปที่ภาพเห็นอะไรไหมเห็นขอบขึ้นเห็นไหมเห็นขอบเขียวนะคะเห็นขอบเขียวเอาอยากจิ้มที่อื่นก็จิ้มไปก่อนเขียวหายเอาจิ้มที่กาแฟเป็นรูปกาแฟ จิ้มที่ตัวหนังสือขึ้นหมด ทีเนี้ยเอาแบบสั้นๆเลยนะ พี่ตอนเช้าหนูอยากโพสต์คำคมอ่ะอยากโพสต์แบบหรือตอนเช้ากินกาแฟกันสมมติกินกาแฟสดชื่นร่างกายกระปี้กระเป๋า มาดื่มกาแฟกันนะคะบางคนขายออนไลน์ขายกาแฟสมมุตินะคะ แต่เราแบบอยากมีภาพสวยๆไว้โพสต์อ่ะแล้วแบบสั้นๆทำไงนี่เลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีรูปเราถูกไหมยังไม่มีรูปเรา นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนรูปนะคะ เพื่อนๆค่ะ อยากเปลี่ยนรูปเรากำลังจะขายอะไรขายกาแฟนะคะ เปลี่ยนรูปกาแฟขึ้นดีไหม วิธีเปลี่ยนง่ายๆค่ะ กดไปที่อยากเปลี่ยนรูปใช่ไหมตอนนี้มันเป็นรูปอะไรนะ เป็นรูปแก้วกาแฟที่ชงแล้วไม่เอาไม่เอา เราต้องการเปลี่ยนรูปเดี๋ยวเอารูปโพสหนีไปก่อนเอารูปโพสหนีไปก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เราอยากเปลี่ยนรูปนี้เป็นรูปกาแฟได้ไหมคะโค้ชหรือว่าเป็นรูปอะไรถุงที่เราขายอยู่ แต่ที่ขายอยู่ทุกคนไปตัดภาพมาหรือเอามาเปลี่ยนเลยก็ได้นะคะ วิธีการค่ะ เพื่อนๆไปที่ ข้างล่างนะคะ ที่เป็นบวกสีพื้นสีม่วงๆข้างล่างนะ ช้าๆไปพร้อมกันนะคะ ไปที่ข้างล่างเลยสีม่วงวงกลมมีบวกขาวๆนะคะเรากดที่ข้างบนเป็น ขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบวกเข้าไปจะทำอะไรกับมันล่ะ เอาอะไรมาใส่ล่ะ เอารูปกาแฟ ใช่ไหมคะ ให้เลือกที่มันมีคำสั่งเยอะเลยนะ เอาแบบลัดๆเลยนะ เลือกไปที่องค์ประกอบค่ะเพื่อนๆ พิมพ์คำว่า อยากได้รูปกาแฟใช่ไหมคะ ก็พิมพ์ไปค่ะ อยากได้รูป คอลลาเจน อยากได้รูปดอกไม้อะไรก็ได้พิมพ์ไปเลยนะคะ แต่วันนี้จะมาสอนเรื่องขายเราอยากโพสต์กาแฟอุ้ยนั่นไหมคะ เห็นไหมคะ มันขึ้นอะไรมาบ้างนะคะ มันขึ้นอะไรมา เลือกเอาเลย แต่เวลาเราเลือกนะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะเห็นคำว่าโปรกับฟรีฟรีกับโปรโอเคไหม <laughs> พยายามเลือกที่มือใหม่นะคะ เลือกอะไรดีคะ เลือกอะไรดีคะ เลือกฟรีค่ะ <laughs> อย่างเราต้องเลือกฟรีเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ รูปมาแล้วนะคะ อันนี้คือเราเอาต้องการเอารูปมา เราจะเอามาแทนที่ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เราไม่เอาทำไงคะทำไงพี่หนูไม่อยากได้รูปนี้อ่ะลบค่ะ พอกดเป็นมุมเสร็จแล้วนะเพื่อนๆตะกี้นะกะว่าจะแทนที่นะ ไม่เป็นไรเอารูปมา เลือกองค์ประกอบมา แล้วไปลบอันแรกทิ้ง กดลบนะเพื่อนๆนะ กดลบนะที่เป็นถังขยะข้างล่างค่ะ แถวล่างมองก่อนมองก่อนแถวล่างนี่คือคำสั่งเห็นไหมเคลื่อนไหวให้ดู เลือกตัวนี้ค่ะ ลบที่เป็นรูปถังขยะนะจ๊ะลบไปเลย ลบไปเลย ไปไหนละลบมันจะมีให้เลือกลบรูปภาพ ลบเส้นกริดเราลบรูปภาพไปเลยค่ะตัวนี้นะคะ ลบรูปภาพไปเลย มันก็จะเหลือตัวนี้ไม่เป็นไร เราเข้ามา หมุนนะคะ หมุนรูปกาแฟของเรา ให้มันเข้าที่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จัดไอตัวกลมๆนี้นะคะก็ตัวนี้ก็หมุนได้ค่ะหมุนไปหมุนมาองศาแล้วแต่เราอยากได้แบบไหนเนาะ อ่ะเช้าๆเราอยากกินกาแฟบอกว่าเพื่อนๆค่ะกาแฟมีประโยชน์อะไรบ้างคะอ่ะก็บอกเขาไปนะคะ เราทับเลยก็ได้นะหรือแทนที่ก็ได้นะคะอันนี้ใช้หลักวิธีการโหลดมาอีกภาพหนึ่งทับไปเลยนะคะทีแรกว่าจะสอนแทนที่นะเอาไม่เอาละเอาเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะโอ้ยใหม่สดเสมอแท้ใช่ไหมคะ อยากมาไว้ตรงนี้ได้ไหมคะได้ค่ะ เอานี้เลื่อนมาด้วยนะคะจะได้ไม่บังกันนะคะ เลื่อนมาตรงนี้ค่ะเอาแค่นี้ได้ไหมคะได้ค่ะ แล้วแต่ up to you เลยนะคะเพราะว่ามันมีกรอบเดิมอยู่ อยากให้เลื่อนอะไรมาเกะกะตรงไหนกดให้มันเป็นกรอบสีฟ้านะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเลื่อนมาออกเลื่อนมาก่อนอย่าเพิ่งลบทิ้งนะเลื่อนมาก่อน ที่เขาอยู่ตำแหน่งนี้เพราะอะไรรู้ไหมนี่เลยค่ะเรามีกรอบตัวเก่าอยู่นะคะเขาจะเข้าไปซึมอยู่ในกรอบเก่าตัวนี้นะคะเราก็จัดซะเนาะ ให้ได้แค่นี้ได้ไหมไม่พอไหมแค่นี้พอละสมมตินะคะทีนี้อุ้ยข้างหลังเนี่ยไม่ชอบสีนี้เลยอะทำไงกดค่ะเพื่อนๆจ๋ากดเสร็จเปลี่ยนสีค่ะเห็นสีข้างล่างไหมคะ แถบเครื่องมือเห็นไหมพี่นานาทำให้ดูนี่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 ตรงสีเห็นไหมคะตอนนี้เป็นสีเทาเรากดเปลี่ยนสีค่ะเพื่อนๆนะคะกดเปลี่ยนสีค่ะอยากได้สีอะไรคะนี่ค่ะเขาคุมโทนให้เรียบร้อยว่าเฮ้ยถ้ามันจะออกมาดูดีอะนะคะตัวแอป Canva นี่สุดยอดมากนะเขาจะคุมโทนให้เรานี่ค่ะเปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนสีได้ค่ะเพื่อนๆค่ะชอบสีไหนนะฉันชอบแบบนี้อะไรอย่างไรแต่ถ้าชอบสีที่อื่นที่มันแตกต่างเลยเพื่อนๆก็ไปเลือกเอานะคะแบบนี้นะคะแต่ว่าเอาที่มันเข้ากันนะแนะนำว่าเป็นสีที่เขาคุมโทนให้ข้างบนจะสวยมากนะคะก็ลองดูแต่ถ้าใครชอบ สีที่มันตัดออกไปเลยก็ไม่ว่ากันนะคะขอแบบนี้ได้ไหม <laughs> เอาที่เราชอบนะคะเอาที่เราชอบแล้วกันเนาะนี่นะคะนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะอ่ะประมาณนี้ ขาวไปเลยได้ไหมได้ไม่มีใครเขาว่านะคะเอาแบบไหนก็ได้จะเปลี่ยนรูปก็ได้เดี๋ยวรอบนี้เอาแค่พื้นฐานก่อนรอบหน้าค่อยมาเปลี่ยนรูปโอเคไหมนะคะเดี๋ยวตัวหนังสือไม่เห็น เอาแค่นี้ก่อนนะคะเราอยากจะโพสต์ตอนเช้าอบอุ่นทีนี้ เอ้ยพี่แล้วเราจะเอารูปเรามาได้ยังไงเหมือนกันค่ะไปที่เครื่องหมายบวกสีม่วงๆนะคะแถวล่างนะจ้องไปที่แถวล่างก่อนนะคะ ตอนนี้ เราจะเอารูปเข้ามาในรูป เอ้ยมันไม่มีเครื่องมือเห็นไหมคะ เพราะว่าแถบล่างอ่ะมันยังไม่ได้ถูกกดไปที่ภาพ เรากดไปที่ภาพก่อนนะคะ1ครั้ง แล้วมันจะขึ้นขอบสีฟ้าๆหรือเขียวๆเนาะ แล้วแต่เพื่อนเห็นเขียวๆมั้งคะ แล้วเครื่องมือก็จะขึ้นไปที่บวกเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนหานะคะ เราจะเอาภาพที่ภาพของเราเองนะคะ ไปที่อัลบั้มภาพนะ เห็นไหม เห็นคำว่าอัลบั้มภาพเลื่อนให้ดู จุ๊บ อัลบั้มภาพนะคะ เราไปดึงภาพมา โอ้เห็นเบื้องหลังหมดเลย เราไปเลือกภาพที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาสอนตัดนะคะ เดี๋ยววันหลังจะสอนตัดภาพ background นะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะนี่เลื่อนมา อยากได้เล็กใหญ่ขยายไปสิคะ ใช้ปากกาหรือมือของเราเนี่ยค่ะ ได้เลยนะคะ ได้เลยได้เลย ดื่มกาแฟสดชื่นนะคะ โอเค อยากได้แค่ไหนเลือกไป ทีนี้ ประมาณนี้จัดเอานะคะ เราก็ขยายได้นะคะ ตัวเราขยายได้ แล้วตัวหนังสือล่ะคะพี่ จิ้มที่ตัวหนังสือค่ะ ได้รูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ การตัดภาพมีตัดได้ตั้งหลายแอปเนาะ PicsArt ก็ตัดได้นะคะ Eraser BG Background โหแบบเยอะอะแต่วันนี้ไม่สอนตัดนะคะ เดี๋ยวเวลาไม่พอนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมีงานต่อนะคะ นี่เลยค่ะ มีใครเข้ามาต่อ ยังไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวสอนเลย เดี๋ยวเพื่อนๆมาตามเอานะ เพื่อนๆมาตามดูนะคะ โอเค เปลี่ยนตัวหนังสือทำไงคะ กดไปที่ตัวหนังสือค่ะนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีขั้นอยู่สองตัวบนหัวนะ ให้เราถ้าเราอยากได้แค่อันไหนอ่ะ ให้เราไปลบองค์ประกอบทิ้ง อย่างเช่น เราจะเอาแค่ตรงกลาง เราไปติ๊กข้างบนเห็นไหมคะ มันจะเป็นขอบข้างบนแล้วให้เรามาที่ลบที่ถังขยะแถวล่าง เอาตาเลื่อนมาข้างล่างก่อนนะคะ เห็นไหมจะมีตรงแถบสีม่วงเลื่อนมาอันที่2เขียนว่าลบรอบอลบถังขยะกดไป ให้ไปเลือกลบองค์ประกอบค่ะนะคะ ข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ เลือกลบองค์ประกอบค่ะ แล้วตัวนี้จะเปลี่ยนตัวหนังสือยังไงนะคะ ไปพิมพ์ที่แก้ไขค่ะ แก้ไขค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อกาแฟที่เราหรือว่าคำคมที่เราอยากจะ พูดตอนเช้า ดื่มกาแฟ เขียนไปเลย ดื่มกาแฟ สดชื่น ดื่มกาแฟ แล้วสวย และรวยมาก <laughs> อะไรก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้คำคมวันนี้ไม่ได้มาสอนคำคมนะคะสอนแต่งภาพนะคะ โอเคพอได้เสร็จแล้วพี่ตัวสีหนังสือกับพื้นมันกลืนกันหนูดูไม่รู้เรื่องเปลี่ยนสีสิคะ นี่เลยค่ะเลื่อนมาแถวล่างเป็นแถบเครื่องมือเห็นไหมตรงสีตัว A จิ้มเข้าไป เอาสีอะไรที่มันชัดสีขาวไหมนั่นชัดแล้วเห็นยังชัดแล้วไว้ตรงไหนดีล่ะ เดี๋ยวก็จัดใหม่จัดองค์ประกอบได้สีแดงไหมสีแดงไม่เข้าเลือกสีที่มันตัดกันนะคะเพื่อนๆค่ะขอเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ สีขาวแล้วกันนะคะ อ่ะพอได้ฟอนต์เสร็จแล้วฟอนต์ไม่สวยเลยค่ะ <laughs> เปลี่ยนฟอนต์ค่ะเลือกตรงนี้นะคะแถบล่างเครื่องมือค่ะเห็นไหมมันจะมีตัว T ซ้อนตัว T นะคะพยายามเลื่อนให้แถบเครื่องมือมันเลื่อนให้เคลื่อนไหวนะคะเลือกที่ฟอนต์ค่ะ เรามาเลือกเห็นไหมคุณเอ้ยกดไปเขามีฟอนต์ให้เยอะมากสวยงาม love ที่สุดนะคะแต่อย่าไปเลือกไอ้ที่เป็นมงกุฎเขานะ อย่าไปเลือกที่เป็นมงกุฎถ้าบอกว่าพี่หนูไม่ชอบหัวทำไงก็หาค่ะนะคะหาตามนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมดื่มกาแฟแล้วสุขดื่มกาแฟแล้วสวยและรวยมากโอ้โหเวอร์วังสมมุติเอาตัวนี้แล้วกันเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอ่ะโอ้มันบางหัวนะคะเอาเลื่อนเราลงมาหน่อย ดื่มกาแฟตัวนี้สวยและรวยมาก ไม่รู้ว่าวันนี้ไม่ได้มาสอนคำคมนะคะเราอยากจัดองค์ประกอบ ตัวนี้เราสามารถจัดรูปแบบได้นะเพื่อนๆมาลองเล่นดูนะไว้ตรงกลางด้วยกันไว้หน้าไว้หลังไว้ซ้ายไว้ขวาระยะห่างไปจัดเอานะคะสอนสั้นๆง่ายๆสบายรวยแทนที่จิ้ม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 เปลี่ยนเปลี่ยนโอเคไหม background อยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปนะคะไม่มีใครเข้าว่าเธอ อยากได้สีนี้เปลี่ยนไปโอ้ตัวหนังสือหาย อยากได้ตัวไหนก็จัดไปตัวแรกก็สวยอยู่แล้วนะสีอะไรอะ หายไปแล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs> เอาไอ้นี่แล้วกันจำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่นะคะ จัดองค์ประกอบให้สวยๆนะคะอยากเติมลูกเล่นไหมเพื่อนๆค่ะเติมลูกเล่นหน่อยไหมพี่ขอลูกเล่นอีกนิดนึงเลือกไปที่ตัวหนังสือค่ะอยากลูกเล่นอะไรก็จิ้มไปที่ตรงนั้นแหละ นะ ง่ายๆเลยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไปที่เอฟเฟกต์นะคะแล้วก็เลือกที่ สไตล์จะมีเงาเห็นไหมเพื่อนๆค่ะจะมีเงา นี่มาเลือกเอาถ้าขยายใหญ่ๆมันถึงจะเห็นนะทิศทางเห็นไหมเงาไปทางไหนเห็นไหมโอ้ยเอาเงาสีอะไรล่ะมาเปลี่ยนสีก่อนตอนนี้สีมันเป็นสีขาวเอาเป็นเงาสีดำ สีกาแฟสีอะไรก็ว่าไปสมมุติเอาเงาสีดำแล้วกันนะ เดี๋ยวไปจัดอันเราเองนะคะอันนี้ความห่างอันนี้ทิศทางของเงาเห็นไหมพอขยายให้ดูจะเห็นเลยใช่ไหมคะ เบลอเบลอเบลอ เบลอนี่ใช้กับภาพได้เด่นมากตัวหนังสือจะไม่ค่อยเด่นโปร่งใสก็คือเงาเงามีความโปร่งใสแค่ไหนนะคะอันนี้คร่าวๆนะคะ มันใหญ่ไปบ่เอาเยอะหุบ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 ลงมา อยากได้สติกเกอร์สวยๆเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆได้ค่ะมาที่องค์ประกอบเหมือนเดิมสีม่วงนะเพื่อนๆไปที่องค์ประกอบอยากได้เมล็ดกาแฟเพิ่มอยากได้รูปดอกไม้อะไรมาพิมพ์เอาตรงนี้นะคะโค้ชนานาลงมาก่อนอยากได้อะไรล่ะ อยากได้ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อยากได้รูป อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวละอยากได้รูปดอกไม้มาประดับบารมีซะหน่อยก็พิมพ์คำว่าดอกไม้ search เข้าไปที่เหลือก็ไปเลือกเอาเลยนะดอกไม้ที่มีความสดชื่นนะคะภาพนิ่งก็ควรจะเอาภาพนิ่งไม่ควรเอาภาพเคลื่อนไหวนะคะเอาเป็นภาพนิ่งๆไปละกันไปเลือกเอาก็ไปจิ้มเห็นไหมมาแล้ว เกี่ยวไหม อยากใส่สีปรับไปที่สีข้างล่างนะคะโอ้สบายสบายเลยเอาสีอะไรดีจ้าเอาสีขาวสวยงามเห็นไหมคะอุ้ยเข้ากับเสื้อโค้ชนานาเลยอ่ะอุ้ยพอดีกันแท้ล่ะ เห็นไหมง่ายๆอันนี้ง่ายจริงๆอยากใส่ชื่อค่ะพี่ไม่อยากเอาตามแบบฟอร์มเขาได้ไหมได้มาใส่ชื่อตัวเองหน่อยไหมใส่ชื่อตัวเองหน่อยไหมเอาขึ้นไปนะเกะกะเนี่ยไอ้ยายเนี่ยอะ ใส่ชื่อตัวเองหน่อยไหมพี่คะ เอาเลื่อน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 มาซะหน่อย อยากใส่ชื่ออ่ะอยากใส่ชื่อกาแฟทำไงบวกอีกแล้วค่ะสีม่วงไม่ต้องคิดเยอะเลื่อนมาหาตัวทีข้อความเลื่อนมาหาตัวทีเลื่อนมาเลื่อนมา อยากเพิ่มคำพูดเองได้ไหมได้เลือกเอาทีเพิ่มหัวเรื่องย่อยพิมพ์ค่ะไปที่ไหนคะไปที่ไหนคะนะไปที่แก้ไขค่ะชื่อกาแฟอะไรล่ะชื่อกาแฟอะไรกาแฟ บับเบอรี่กาแฟรูมกาแฟ ขี้ชะเมาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ <laughs> หรือจะใส่ชื่อเราก็ได้นะคะ กาแฟชื่ออะไรนะคะเขียนไป กาแฟ อะไรอ่ะ กาแฟยี่ห้อกาแฟนะคะยี่ห้อกาแฟใส่ชื่อยี่ห้อไป อุจจาระมด กาแฟอะไรอ่ะ ดอยเต่าชื่อสมมุติชื่อนะกาแฟดอยเต่านะคะแบรนด์ยี่ห้อชื่อดอยเต่านะคะ ยี่ห้อดอยเต่า <laughs> เราก็ใส่เข้าไปนะคะนี่ค่ะกาแฟยี่ห้อนี้นะดอยเต่านะเอ้ามันตัวเล็กทำไงล่ะขยายสิคะนี่ขนาดฟอนต์ข้างล่างนี่นะปรับเอ้ยจะเอาขนาดไหนนะอันนี้นี่กาแฟยี่ห้อดอยเต่าโอ้ยกินแล้วสดชื่นดื่มกาแฟแล้วสวยและรวยมากนะคะยี่ห้อดอยเต่าโอเคไหม ปรับค่ะ อยากได้สูงต่ำขนาดไหนเอาปรับให้องค์ประกอบภาพสวยงามนะคะ นี่ไงเรียบร้อยสั้นง่ายสบายนะคะ แต่งภาพกับโค้ชนานาง่ายไหมง่ายไหมชอบไหมนะคะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครชอบกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้มาสั้นๆเพียงเท่านี้เดี๋ยววันหลังมาสอนตัดแต่งมาตัด background พื้นหลังนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะโอ้ยลืมสอน save <laughs> นี่เลยค่ะพอเสร็จแล้วนะเพื่อนๆจ๋า save ข้างบนข้างบนมองเหลือบตาไปที่ข้างบนนะคะพอดีไม่มีเครื่องมือมา ไปที่ข้างบนไล่มาตั้งแต่บ้าน back กลับแล้วมีรูปมงกุฎแล้วมีรูปลูกศรบนลูกศรขึ้นนะขวามือบนใต้พวกสัญลักษณ์หลบแบตตะลงตะลี่นะคะจิ้มไปที่สัญลักษณ์จิ้มลงโอเคไหมมันหมายความว่าเราบันทึกภาพไว้ในโทรศัพท์ของเราเวลาเราจะเอามาโพสต์มาใช้ได้เลยโอเคจิ้ม <laughs> อุ้ยเห็นไหมเขาออกแบบสวยงามเอาคนนี้ออกมา เห็นไหมนี่ภาพสดๆเลยตัดจากเสื้อตัวนี้เลยนะคะสดๆอุ่นๆร้อนๆจับดูสิ <laughs> นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็สามารถเอาภาพนี้นะคะไปโพสต์กับคำคมต่างๆหรือเพื่อนๆเอาไปหัดขายออนไลน์ได้บางคนขายอย่างอื่นขายเสื้อไหมก็เอามาตัดแบบนี้ได้นะคะมาแต่งภาพง่ายๆแบบนี้ได้นะคะ โอเคโอเครอให้เขาโหลดก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็คงเสร็จแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอยากเห็นนะว่าเขาโหลดเสร็จเป็นยังไงนะคะรออยู่เหมือนกันเน็ตช้าใช่ไหมจริงๆเขาก็โหลดแบบประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเขาต้องเก็บรายละเอียดนะคะ จะบอกว่านั่นเสร็จแล้วจะบอกว่าแอป Canva มันดีอย่างอะไรรู้ปะมันดีอย่างตรงที่ว่าเวลาที่เราอยากแก้ไข ถ้าเป็นหลายๆแอปนะบอกเลยนะว่าไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้นะคะตัวแอป Canva แก้ไขได้สุดยอดมากนะคะนี่ค่ะมาแล้ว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 รูปของเรามาแล้วมาแล้วดีใจจังแต่ที่เหลือเราก็เอาไปโพสต์ได้เลยโอเคสำหรับวันนี้นะคะนะแต่งภาพสวยๆสั้นง่ายสบายสบายกับแอป Canva กับโค้ชนานาสอนสร้างสื่อนะคะฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์เม้นแชร์ได้ที่โค้ชนานาสอนสร้างสื่อด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะเดี๋ยววันหลังจะเข้าไปสอนในเพจบ้างเดี๋ยวเอามาแชร์สลับกันไปกันมาให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถเอาความรู้นี้นะคะไปปรับใช้ไม่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานออนไลน์นะเพื่อนๆเอาไปแต่งภาพสวยๆโอ้ไปเก็บเห็ดมาโอ้ไปเก็บเห็ดแต่งภาพเห็ดเอาตัวเลขเอาลูกตัวเองใส่ลงไปก็ได้ ไปหาปลาได้นะไปเก็บเข้าสวนผลไม้นะแต่งด้วย Canva ได้เลยนะคะให้หลายๆคนเขา ได้เห็นภาพสวยๆของเรานั่นเองโอเคสำหรับวันนี้นะคะลาแล้วค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ